สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเสนอปักชำโหระพาเนี่ยเด็ดมาจะปักชำทั้งไม่ต้องเอาใบออก เอาปักชำทั้งใบเลย ถ้ามันนั่นมันจะเป็นเร็ว เนี่ย จะลองเอามาปักชำทั้งใบเลยจะทดลอง มันไม่ต้องเด็ดใบ ว่าสักกี่วันมันจะเป็น ทิ่มไปเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเพิ่งตัดมาจากต้นใหม่ๆจะขยาย เนี่ยทิ่มไปเลย ทิ่มไปเลย ตัดให้เลยข้อนี้ แล้วก็กดตรงนี้ กดโคนให้มันแน่นๆ เนี่ยต้องเอาตัดยาวๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ต้องเอา ให้มันมีข้อเยอะๆ อันเนี้ยปักชำไป ดินเราก็ผสม ดินธรรมดาเนี่ยค่ะ ดินถุงนี่แหละ เอาดินถุงมาผสมกัน ไม่ไปเอามาดินถุงมาผสมกับ ไอ้กับมะพร้าวหน่อยหนึ่ง ข้างล่างเอาใบไม้ใบหญ้ามาวาง แล้วเนี่ยจะลองปักชำดู ทั้งใบไม่ต้อง เอาใบออก แล้วมันถ้ามัน ไม่สลดมันก็จะเขียวตลอดเวลา จะลองดูซิว่ามันจะเขียวตลอดเวลาไหม ปักชำดู จะทดลองว่าถ้าเราไม่เอาใบออกเนี่ย เขาจะเขียวไหม เขาจะเหี่ยวไหม อย่างเงี้ย ก็เลยจะมาลองปักชำดูว่า จะเป็นยังไง แต่โดยมากก็จะเอาใบออกว่าคายน้ำ แต่เที่ยวนี้ จะไม่เอาออก ลองดู แต่โหระพาเนี่ยเขาเป็นง่าย เขาเป็นง่าย ทำยังไงก็เป็น เพราะว่าเสียบๆ เอาข้อเขาไว้ มันก็เป็นแล้ว โหระพาเนี่ยมันง่าย ขยายพันธุ์ง่ายมาก ปักทิ่มไปก็เป็นแล้ว เอามือนั่นๆให้มันมีรูหน่อย แล้วก็กดโคนให้แน่นๆ กดโคนให้แน่นๆเลย ดินแน่นๆ ก็ ให้โคนเขาถึงกับดิน เวลาออกรากมาเขาจะได้ถึงดิน เนี่ย ตัดมาเยอะอยู่ เหลืออีกสองก้าน เอาให้เต็มไปเลย เดี๋ยวดูสิ ว่าถ้ามีใบแล้ว ถ้ามันไม่เด็ดใบแล้วมันจะ เป็น มันจะแข็งแรงดีไหม อันนี้พอเสร็จ เราก็รดน้ำยังไม่ต้องใส่ขี้งัวหรือมูลไส้เดือนอะไรยังไม่ต้องใส่ รอให้เขาออกรากก่อนแล้วเราค่อยใส่ ถ้าเกิดใส่ตอนนี้แล้วเขาจะไม่ออกรากเขาจะตาย แล้วพอเสียบเสร็จแล้ว เราก็ต้องเอาไว้ที่ร่มๆก่อน อย่าเอาไปตากแดดให้เขาเขียวให้เขางามก่อนแล้วเราค่อยเอาไปตากแดด เอาไปให้โดนแดด อันนี้เราต้องเสียบไว้ที่ร่มๆก่อน อันนี้เอามาเยอะเลย จะลองดูว่า เดี๋ยวเป็นจะมันจะงามใบมันจะสลดไหม ดูที่อันแค่นี้แหละปลูกไว้ เป็นอันว่าเสร็จ แต่อย่าลืมอย่า ใส่ปุ๋ยใส่อะไรอย่าใส่ขี้งัวขี้อะไรเด็ดขาดเพราะว่า เสียบใหม่ๆเนี่ยเขายังอ่อนแอให้เขามีรากก่อนแล้วเราค่อยเอา ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรมาลงมาลด หรือมูลไส้เดือนอะไรมีอะไรก็เอามาลดอันนั้นแต่ว่าต้องให้เขามีรากให้เขาเขียว ก่อน อันนี้ ก็ จะมาสาธิตแค่ชำ โหระพาให้ดูว่าทำยังไงวิธีทดลองทำยังไงอะไร แล้วก็ เดี๋ยวพอมันเขียวอีกทีก็จะมาอัปเดตให้ดูว่าเป็นขนาดไหนแล้วกี่วัน สัก7 วัน 15 วันหรืออะไรก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้ว อัปเดต เนี่ยอัปเดตโหระพาที่เด็ดก้านมาปักชำโดยที่ไม่เด็ดใบ ใบไม่ร่วงเลยไม่เหี่ยวเลยเนี่ย สามารถตัดแล้วมาเสียบได้เลย ตัดยอดแล้วมาเสียบ กับตะกร้าได้เลยไม่ต้องเด็ดใบไม่ต้องเด็ดใบว่าจะต้องคายน้ำคายอะไรไม่ต้องเลย เสียบแล้วใบมันก็ไม่เหี่ยวเลยนี่เป็นเลยเขียวเลยนี่ประมาณ 4-5 วันเนี่ยเขียวเลยใบถ้าเกิดไม่สำเร็จ เขาใบเขาก็จะต้องเหี่ยวต้องร่วงอันนี้ใบไม่เหี่ยวไม่ร่วงเลยเขียวสดตลอดเวลาเลย เนี่ยมาอัปเดตให้ดูว่าที่เสียบยอดไว้คือสำเร็จที่ไม่ต้องตัดใบเลยเนี่ยเป็นแล้วใบก็ไม่เหี่ยวเลยสวยงามมาก วันนี้คงมีแค่นี้แหละค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ